สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ชาวกันค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสองสิงหาคมถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ และชาวมังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ อดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ
ก็ไกลไกลอยู่
สิบถ้วย
โอเคครับผมไกลอยู่ครับผม
สองถ้วยค่ะ
เรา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 
และเป็นไพ่
ทำให้ก่อนก็ได้ครับถ้า
อ่า แปดไม้เท้านะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรน่าจะได้พบได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่ถูกตาต้องใจนะคะ เป็นคนที่เมื่อเราเขาเรียกว่า ได้เจอแล้วได้ได้พูดคุยได้ทำความรู้จักก็รู้สึกว่าเหมือนกับเคยได้พบได้เจอกัน มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย อืม มันมีความสุขใจ นะคะ มันมีความอบอุ่น มีรู้สึกว่าปลอดภัยทุกครั้งที่คุยกับคนนี้ รู้สึกว่าอบอุ่น รู้สึกว่าคุยกันแล้วแบบ
จำได้เลยเหรอ
อยากคุยอีกนะคะ เอ่อ คุยกันแล้วก็อยากที่จะ ศึกษานิสัยใจคออยากจะทำความรู้จักกับคนคนนี้ต่อไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ตรงใจแล้วก็ตรงสเปคด้วยนะคะอืมแต่ถามว่าความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาได้ไหมไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็ยังไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะเพราะว่าใต้สำรับได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะก็ยังไม่ได้รีบอะไรแล้วก็อยากจะ ดูคนคนนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะหรือบางคนนะคะ มีการพบเจอพบปะพูดคุยนะคะสำหรับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคนไหนนะคะที่ ได้ได้ได้ทำความรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งอาจจะเป็นแบบคนคุยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่รู้สึกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่จะพูดคุยเพื่อที่จะแบบ เลื่อนขั้นปรับสถานะนะคะให้มันแบบ อืมให้ใกล้ชิดให้ผูกพันให้กระชับกันมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นอย่างไรจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกระดับหนึ่งหรือไม่นะคะแล้วก็คนที่คุยคุยกันอยู่เนี่ยมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะแบบเปิดใจคบหาดูใจมีสถานะหรือยังมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ แปดเหรียญค่ะคุณไม่รู้สึกว่าคุณและเขาน่าจะมีการพูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอแหละเออไม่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 เคยหายกันไปเลยนะคะควีนถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ เจ็ดไม้เท้านะคะไพ่ใต้สำรับได้เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะไม่รู้สึกว่าตัวคุณอาจจะ คุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะโดดเด่นในชาวราศี ธนูลัคนาธนูนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะอาจจะเป็นความต่างทางด้านอายุก็ได้คุณกับเขาอาจจะอายุมากมากแบบห่างกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในช่วงเดือนเมษายนนี้ไม่รู้สึกว่าจะมีความจริงจังมากยิ่งขึ้นนะมีการเขาเรียกว่า ตั้งเป้าหมายในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็พยายามที่จะ เดินไปข้างหน้าพร้อมๆกัน นะคะมีเป้าหมายในความสัมพันธ์เป็นเป็นโกเป็นเส้นชัยนะคะจุดจุดเดียวกันแล้วก็ให้โอกาสกันและกันนะคะในการ ทำความรู้จักนะคะจริงจังมากขึ้นสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะแต่ถามว่ามันมีปัญหาในความสัมพันธ์ไหมก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่แบบเขาเรียกว่าคุณและเขาพร้อมที่จะจับมือแล้วก็ฝ่าฟันปัญหานี้ไปด้วยกันนะคะมันเป็นปัญหาที่แบบถ้าหากว่าเราทั้งคู่เนี่ย จับมือกันแน่นพอนะคะแล้วก็พูดคุยในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าเราจะไปในทิศทางเดียวกันไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยที่คุณและเขา จะช่วยกันจัดการนะนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์มันจะไม่ได้แบบหวือหวานะคะแต่มันจะเป็นไปอย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีการพัฒนานะคะที่ดีขึ้นนะคะบางคนนะอาจจะมีการวางแผนที่จะเขาเรียกว่าอืม พา พาไปเปิดตัวอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะเป็นในช่วงเมษายนเนาะเพราะว่า ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปของเดือนเมษายนแล้วมันก็มีวันครอบครัววันสงกรานต์วันอะไรประมาณนี้นะคะก็อาจจะมีการพา คนรักนะคะไปเปิดตัวนะคะไปแบบทำความรู้จักกับ ญาติผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งมันเป็นมันเป็นพัฒนาการความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นมันเป็นแนวโน้มที่มันดีขึ้นมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะตรงนี้ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุดินในเดือนเมษายนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอเริ่มจากชาวธาตุดินก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคิดและรู้สึกอย่างไร นะคะกับ คู่รักหรือว่าคนที่คุณดิวอยู่คนที่คุณคุยอยู่นะคะมาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Chariot ค่ะอืมก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ามันมองถึงความสำเร็จนะคะในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ไพ่ Hermit ค่ะ ค่อนข้างที่จะศึกษากันและกันพอสมควรนะคะอาจจะ รู้จักกันมาได้สักระยะหนึ่งที่ เหมาะสมเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้มันพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะเพราะไมค์ก็รู้สึกว่าคุณกับเขาอะน่าจะดูกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะคะและเป็นไพ่ควีนถือถ้วยค่ะใต้สำรับนะคะได้เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกโดดเด่นในชาวกรกฎลัคนากรกฎค่ะชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะอาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากันนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะ มองคนคนนี้นะคะในในในโลกของความเป็นจริงไม่ไม่ใช่การเพ้อฝันนะเออไม่ได้คิดไปเองค่ะเพราะว่าไม่รู้สึกว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะเอ่อทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมั่นใจ รู้สึกแน่ใจว่าเอ้ยเราจะไปด้วยกันแล้วแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปได้อย่าง เขาเรียกว่าประสบผลสำเร็จในในที่สุดอะนะคะแต่ถามว่าคุณมีอารมณ์อ่อนไหวหรือเปล่าไม่รู้สึกว่าคุณก็ ยังไม่ได้เต็มร้อยกับคนคนนี้สักเท่าไหร่นะคะคนคนนี้อาจจะเป็น คนรักนะคะคนรักเก่าที่ที่หวนกลับมากลับมาคืนดีกันก็ได้เพราะว่ามีไพ่เดทขึ้นมานะคะเป็นไพ่ของคนที่จบไปแล้วแล้วก็มีการวนกลับมานะคะซึ่งไม่รู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะใช้เวลาใช้สติในการมองแล้วก็พิจารณาคนคนนี้นะคะว่าเอ้ยเขาเขากลับมาเนี่ย เขาจริงจังจริงใจมากขนาดไหนเขาสามารถ ที่จะเติมเต็มความสัมพันธ์นี้แล้วก็เติมเต็มใจคุณได้มากน้อยขนาดไหนเขาสม่ำเสมอหรือไม่นะคะถ้าหากว่าเขาไม่ได้สม่ำเสมอหรือว่าเขายังเติมเต็มใจคุณไม่พอนะคะยังเอาใจเขามาใส่ใจเรายังมีความแบบแบ่งปันความรู้สึกหรือว่ามีการแบบจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยขนาดไหนนะคะถ้าหากว่ามันไม่โอเคเนี่ยไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็พร้อมที่จะเดินหันหลังนะคะแต่ณตอนนี้ปัจจุบันนี้มารู้สึกว่าตัวคุณน่ะก็ดูดูคนคนนี้อยู่เหมือนกันว่าเขาจะ take action อย่างไรในความสัมพันธ์ถามว่าคุณรักเขาไหมไม่รู้สึกว่า มันมันเป็นความผูกพันมากกว่าถ้าหากว่ามันเป็นเคสของคนรักเก่าที่กลับมามันมีความผูกพันมันมีความมั่นคงอยู่ตรงนั้นคือคุณก็ไม่เคยลืมเขาเขาก็ไม่เคยลืมคุณนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็มันอาจจะตัวคุณอาจจะมีความคิดที่ว่าเอ้ยการที่คนทั้งคู่เนี่ยห่างหายกันไปนานมากๆแล้วแล้วมีการวนกลับมาเนี่ยถ้าหากว่ามันไม่ใช่เขาก็คงไม่กลับมาอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ คู่กรณีของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคิดถึงนะคะคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าตัวเขาต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างจริงจังเลยนะคะไม่รู้สึกแบบนั้นเนาะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ Tower นะคะตัวเขาจะพยายามทำให้ตัวคุณเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่า ฟื้นฟูจากความพังทลายในอดีตที่ผ่านมานะคะมีปัญหาอะไรเขาพร้อมที่จะจัดการแก้ไขให้กับคุณนะคะอาจจะมีเซอร์ไพรส์แหละนะ ไพ่เก้าดาบนะคะตัวเขาค่อนข้างที่จะ ซีเรียสในความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะว่าถ้าหากว่ามันเป็นคนรักเก่าที่กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะเพราะว่ามันมีไพ่ Death กับไพ่ The Magician ขึ้นมาแบบนี้นะคะก็เป็นคนรักเก่าที่หมุนวนกลับมานะคะตัวเขาจริงจังนะคะพยายามพิสูจน์ความจริงใจให้คุณได้รับรู้ว่าตัวเขาเนี่ยซีเรียสกับความสัมพันธ์นี้นะเขาต้องการที่จะเริ่มต้นกับคุณจริงๆนั่นเองนะคะถ้าหากว่ามีปัญหาในเรื่องราวของคนรอบข้างตัวเขาจะจัดการเคลียร์พื้นที่ให้หมดเพื่อที่จะให้คุณสบายใจได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรจะเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่ Temperance ค่ะ ได้เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ มีไพ่สิบถ้วยสิบเหรียญขึ้นมาแบบนี้มายรู้สึกว่าความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีมากๆนะคะ และเป็นไพ่เจ็ดดาบใต้สำรับได้เป็นไพ่ The Lover นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรมายรู้สึกว่าตัวตัวคุณกับตัวเขาในโน้มความสัมพันธ์นะคะมายรู้สึกว่าจะมีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะมีการเซอร์ไพรส์ที่จะพา คุณหรือคุณจะพาเขานะคะไปทำความรู้จักกับครอบครัวนะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้กระชับแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นจะเลือกแล้วล่ะค่ะว่า อืมความสัมพันธ์ตรงนี้จะเลือกกันและกันไหมอะไรเงี้ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะไม่รู้สึกแบบนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในเดือนเมษายนนะคะขอคำแนะนำด้วยค่ะ The World นะคะ ไพ่ห้าไม้เท้า ไพ่สิบดาบนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะใต้สำรับได้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณอาจจะกังวลกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้เป็นการที่มีคนรักเก่ากลับมาหรือจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆก็ตามไม่รู้สึกว่าตัวคุณอาจจะผ่านความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสเจ็บปวดมานะคะแต่ไม่ไม่อยากให้คุณตัดสินนะว่าทุกๆคนจะ หนังสือทุกเล่มจะเหมือนกันมันไม่เหมือนกันค่ะนะคะดังนั้นไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณให้โอกาสตัวเองในการทำความรู้จักนะคะกับคนใหม่ๆหรือกับคนเดิมที่เข้ามาก็แล้วแต่นะคะไม่รู้สึกว่ามันมันเป็นโอกาสของคุณที่คุณจะได้เปิดใจนะคะแล้วก็เปิดหนังสืออ่าน ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่หนังสือเล่มนี้ถ้าจะเป็นหนังสือเล่มเดิมหรือหนังสือเล่มเก่าก็แล้วแต่นะคะมันอยู่ที่ว่า ถามว่าไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อในคำพูดที่ว่าหนังสือเล่มเก่าก็จบเหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่เชื่อไหมไม่ห้าสิบห้าสิบนะเพราะว่าหนังมันจะไม่มีหนังสือเล่มไหนเกิดขึ้นได้เลยถ้าหากว่ามันไม่มีนักเขียนถูกต้องปะเออมันอยู่ที่นักเขียนค่ะว่านักเขียนเขาอะจะเปลี่ยนแปลงเนื้อหาในหนังสือนั้นหรือมันจะมีภาคหนึ่งภาคสองภาคสามหรือไม่ดังนั้นคนเก่าก็อาจจะไม่ได้จบแบบเดิมเสมอไป นะคะ ในที่นี้ก็ต้องดูว่า แต่ละคนแต่ละความสัมพันธ์นะคะ มีปัญหาที่จะแก้ไขในความสัมพันธ์ได้หรือไม่อันเนี้ยมันก็อยู่ ที่คนทั้งคู่และแต่ละกรณีแต่ละปัญหา นั้นๆที่จะแก้ไขได้หรือเปล่านะคะดังนั้นดวงที่เปิดให้ฟังที่อ่านให้ฟังในคลิปนี้ไม่ใช่ดวงของคุณนะคะมันเป็นแค่ดวงโดยรวมถ้าหากว่าอยากจะให้ชัดเจนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ